For the incident during uh, twenty-fourth around nine thirty, there's uh, the incident at the uh, some district near the school in
บ้านพี่เมืองน้องใกล้ๆกัน แต่ว่าต้องมาลบกัน
คือลาวก็มีชายแดนติดกับทางไทยกับกัมพูชา
อ่า
และสองประเทศนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดี
ก็ฝากความคิดฮอดไปฮอดชาวบ้านประชากรลาวนำเด้อว่าประเทศไทยก็คือฮอดคือกันมีอะไรกับมาอาศัยกันเด้อครับ
เพื่อนบ้านที่ดีชายแดนติดกันครับ
ทูตทูตทหารประเทศลาวนะครับนี่หัวหน้าฝ่ายเสนาธิการกองทัพบกนะเอ่อที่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 พามาครับก็ต้องขอขอบคุณที่ได้มาดูสถานที่จริงภาพที่จริงนะครับบ้านผมอยู่ในกันทรลักษ์เลยรู้สภาพจริงเป็นยังไงนะครับก็ไม่อยากให้เกิดสงครามครับ ก็ขอให้อย่ามีอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ผมผมชื่อ Nguyễn Đình Nghiêm พันเอก Nguyễn Đình Nghiêm เป็นฝ่ายผู้ยุทธทหารเวียดนามประจำที่ไทย ตอนนี้มาที่นี่ก็รู้สึกว่าเอ่อประชาชนลำบากมากๆถ้ามีความสงครามครับ
อืมแล้วแล้วได้ข้อเท็จจริงหรือยัง
จริงครับ
ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ผมไปหลายที่แล้ว
ไปหลายที่เลยใช่ไหมเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเนี่ยบ้านบ้านผมอยู่นี่เลยเนี่ย
เนาะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผมนอนนอนอยู่ระเบิดมาลงเลยเขายิงมา โอ้โหหนีแทบหนีแทบไม่ทัน เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะ ฝากประเทศไทยด้วยว่าเราไม่ไม่ไปลุกรานไทยนะ
Uh, all about embassy abroad to bring all this uh, information to
นิดหน่อยคุณไปดูสภาพ
Thank you.
ที่ไปดูแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
Arrangement.
อย่างเดียว
ไปดูไซเบอร์เคเบิลแล้วก็ไปดู hospital
การโจมตีของกัมพูชาที่น่าตกใจคือปรากฏว่าเป็นการโจมตีพื้นที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ นี่เป็นภาพบริเวณโรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม คือมีการโจมตีเข้ามาคือเห็นภาพชัดเจนเลยว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยก็จริงกัมพูชาโจมตีเข้ามานะคะ ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงด้วย
ใจเย็นพี่ใจเย็นอัดมัน
สวัสดีครับเพื่อนๆเตรียมทหารสองหกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มอบสิ่งของที่พวกเราได้ร่วมกัน นะครับที่บริจาคกันมานะครับก็มี ไปซื้อเสื้อคอกลมสีดำนะครับ ถุงเท้านะครับกางเกงใน นะครับแล้วก็ สิ่งที่จำเป็นต่างๆนะครับเก้าอี้ เสื้อน่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนะครับถุงเท้าก็เช่นกันนะครับส่วนกางเกงในได้ประมาณหก หกร้อยกว่าตัว นะครับแล้วก็ อื่นๆอีกนะครับที่ทางศูนย์อำเภอเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า เราก็ นึกถึง แนวหน้านะครับเราอยู่แนวหลังนะครับเราก็ส่งไปให้แนวหน้านะครับก็ ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับหวังว่าหากมี เหตุการณ์หรือที่จะรวบรวม นะครับน้ำใจกันอีกครั้งนะครับเตรียมทหารสองหก ก็คงเช่นเดิมนะครับขอบคุณมากครับ
ไทยสามัคคีสามัคคีสี่เหล่าไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมัน หากมีศัตรูจู่โจมมารบรบรัน ร่วมใจป้องกันพร้อมพวกเราเชื้อเผ่าไทย เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติทหารบกไทย ใจชะกัน ทัพบกปกป้องเป็นรั้วคุ้มครองแดนไทย เลือดเนื้อกายใจขอให้เป็นพลี มอบชีวิตเราเป็นผีเฝ้าปฐพี หากใครย่ำยีเหยียบแคว้นแผ่นดินไทย ราชนาวีชาติไทย เรือแล่นไปในสายน้ำ ฝั่งทะเลของเราหากใครเขารุกล้ำทหารเรือทุกลำพร้อมสู้ตายไตรรงค์ธงรูปอามปีกขาววาวามบอกนามสีเทาไทย เหนือนภาฟ้าไทยใครรุกใครรานอธิปไตยทัพอากาศของไทยพลีชีพบูชา เกิดมาแล้วต้องตาย ความสงบภายใน ตำรวจไทยพิทักษ์ไทยประชา ปราบปรามพวกทุจริตมิจฉา อีกอันธพาลนานาให้สิ้นไป ไทย สี่เหล่าเรานี้ อาสามัคคี พร้อมเพรียงจิตใจ เหมือนเกราะแก้วคาดแคล้วกำบังของไทย คุ้มครองไทยให้ยืนยง ไทยสามัคคีสามัคคีสี่เหล่า เรา ชาติเชื้อ ไทย